เพิ่มเข้าใหม่สวยๆเลยค่ะพี่ๆคะ Mazda 2 1.3 SP ปี 2022 ใครได้ไปสภาพโคตรจะนางฟ้า คันนี้ใช้งานเลยจริงๆ ไม่แท้เลยจริงๆ แค่เพียง 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองพี่ๆคะใครสนใจมองหารถซีดานสภาพสวยๆ แล้วชอบดีไซน์ชอบแบรนด์ของ Mazda คันนี้พี่พลาดไม่ได้เลยพี่คะพลาดไม่ได้เลยจริงๆ แถมยังสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยคันนี้นะคะ พี่ใหม่โคตรปี 2022 นะคะ เงินดาวน์ไม่ต้องบัตรประชาชนเพียงแค่ใบเดียวผ่อนเริ่มต้นในเรทฟรีดาวน์ประมาณ 6,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจแล้วกำลังมองหารถสภาพสวยๆ สภาพนางฟ้าแล้วราคาประหยัดกว่าป้ายแดงลงมาหลายแสน พี่ขา 2-3 แสนเลยคันนี้พี่นะคะ รีบติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะพี่ผาเบอร์นี้สามารถติดต่อสามารถ add ไลน์ได้หรือโทรติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจกันนะคะ ถ้าสนใจแล้วนะคะ ดูคลิปให้จบแล้วทักสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือ 2 เกรด A ค่ะพี่คะวันนี้นะคะพบกันอีกแล้วค่ะพี่รถสวยเกรด A ฟรีดาวน์วันนี้เข้ามาใหม่ๆ สดๆร้อนๆไปเอามาเองกับมือเลยคันนี้ บอกเลยนะคะ สภาพโคตรดีสภาพโคตรสวยนะคะ ได้เป็นนะคะ Mazda 2 ทรงซีดานตัว 1.3 SP ปี 2022 ใช้งานเลยโคตรน้อยไม่แท้ๆเลย 10,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองพี่ขาราคาดี 419,000 บาท ใครที่กำลังมองหารถ Mazda 2 แล้วไม่ชอบทรง 5 ประตูจัดไปคันนี้นะคะ จัดไปทรงซีดานเลยค่ะพี่ๆหานะคะ บอกเลยคันนี้นะคะตัว top แล้วนะคะ ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลย ออปชั่นมีมาให้เต็มเลยคันนี้นะคะ ใครที่กำลังชอบนะคะ แล้วมองหารถสเปคนี้อยู่คันนี้พลาดไม่ได้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกพี่ๆค่ะ แต่ต้องไวหน่อยนะ ตัดสินใจให้ไวเลยเพราะสภาพโคตรสวย นี่เป็นสภาพแรกเข้าย้ำนะคะ ว่าเป็นสภาพแรกเข้า ยังไม่ได้ล้างเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ตามสไตล์ช่องเราค่ะ เรามาอัปเดตรถสวยนะคะ ความเร็วจะต้องเป็นของ FC ในช่องอิ๋วเท่านั้นเองพี่ๆค่ะ ชอบแล้วเรามาดูความสวยของน้องกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะพี่ๆค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟแบบ LED แล้วพี่เรียบร้อยเลย หลอดไฟนะคะ เป็นหลอดลูกแก้วนะคะ เป็น bi-beam นะคะพี่ค่ะ ปรับขึ้นลงอัตโนมัติค่ะ มีการความร้อนในหลอดไฟให้ด้วยนะคะ Daytime Running Light มีมาให้ 3 จุดครบๆเลย ไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกติ กระจังหน้าแบบ VIP นะคะ โลโก้ของ Mazda แท้ๆเลย ไม่ได้มีแกะเปลี่ยนกระจังหน้าแต่ใดๆ โลโก้เดิมๆแท้ๆ สีเทานะคะ ตัดกับสีโครเมียมพี่ขาแก้มซ้ายแก้มขวา สวยสดงดงาม ไม่มีรอยลักยิ้มแล้วนะคะ ไม่มีคราบเหลืองคราบไอ้น้ำไม่มีรอยร้าวแน่นอนค่ะ พี่มีมาให้ครบๆเลยนะคะ มีมาให้สวยๆครบๆให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะป้ายทะเบียน3ขอไข่ถอถุง5428 ป้ายนี้ไม่เปลี่ยนนะคะพี่คะกรุงเทพมหานครได้ป้ายไหนจองคันไหนได้คันนั้นนะคะ พี่ขาอ้าวพี่ดูนะคะ เดินมาด้านข้างกันบ้างนะคะ สภาพนะคะ พี่นะคะได้ไปไม่เสียใจแน่นอน 100% พี่เห็นไหม ปี 22 แล้วไม่แค่หมื่นเดียวอ่ะมันจะมีอะไรบอบช้ำไปได้พี่ขาโดยปกตินะคะ คนเรานะคะ ใช้งานรถปีหนึ่งอ่ะบางท่านนะคะ 4-5 หมื่นกิโล แต่นี่หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองเหลี่ยมสี่คมนะคะยังชัดอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยนะคะ รอยเล็กรอยน้อยนะคะ แทบจะไม่เห็นแทบจะไม่มีรอยสะเก็ดหินแทบจะไม่มีเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็พี่เห็นไหมนะคะตัวนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ นี่ไฟเลี้ยวข้างกระจกจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้สวยๆเลยนะคะ พี่หาเหลี่ยมสีคมนะคะ เป๊ะเลยนะคะไม่บุบไม่ช้ำแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ปลอดภัยนะคะ ไร้ริ้วรอยนะคะ พี่ดูลายแม็กนะคะ แม็กแท้เลยนะคะ ปัดเงามาให้เรียบร้อยค่ะ สีเทาปัดเงามาให้เรียบร้อยนะคะ ของ มาสด้านะคะ ยางนะคะ สวยๆเลยรุ่นนี้นะคะ ยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆ ตัวยางมาพร้อมกับตัวรถค่ะ พี่หานี่นะคะ เห็นไหมนะคะ หัวน้องหัวน็อตไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้น พี่ดูด้านล่าง โคตรสวย ด้านล่างไม่มีบอบไม่มีช้ำไม่ได้มีปีนฟุตบาทใดๆมาเลยทั้งสิ้นนะคะคันนี้นะคะกล้าการันตีกุญแจเป็นแบบ smart keyless แล้วให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะนะคะ แล้วก็ฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันสามารถใช้งานได้อีกยาวๆ ดูด้านบนก็ได้ ดูด้านบนก็ได้ค่ะ ไม่บุบไม่ช้ำใดๆทั้งสิ้นจมน้ำพลิกคว่ำเราไม่นำมา remap เครื่องเราไม่เอาตัดต่อไม่เอานะคะ เปลี่ยนเกียร์ไม่เอานะคะ ทุกอย่างถ้าไม่เดิมจากโรงงานโครงสร้างไม่เดิมเราไม่เอามาแน่นอนนะคะ รถบางคันนะคะ ถ้าปีเก่าๆหน่อยก็อาจจะมีนะคะทำสีบ้างเก็บสีบ้างแต่บอกเลยนะคะ ถ้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าโครงสร้างไม่เดิมนะคะ ที่นี่ไม่รับมานะพี่ๆค่ะสบายใจได้ คันนี้เป็นตัว Skyactiv นะคะ Skyactiv แล้วเรียบร้อย Mazda 2 ตรงรุ่นค่ะพี่ค่ะกล้องมองหลังมีมาให้เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แบบครบๆนะคะ ท่อนะคะท่อยังสวยๆอยู่นะคะ ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้มีความผิดปกติใดๆนะคะ เสียงโคตรเงียบเข้าไปด้านในนะคะ เส้นไล่ฝ้าทำงานปกติใช้งานได้อย่างดีเลยพี่คะคันนี้นะคะบอกเลยสภาพน้องๆนางฟ้าเลย ใครชอบนะ ทักเข้ามาเลยค่ะ รถประหยัดน้ำมันแบบนี้นะคะ รถอีโคคาร์สวยๆแบบนี้พี่หานะคะ ไม่รู้ว่าจะหาเงินดาวไปทำไมค่ะ ไม่รู้ว่าจะเตรียมเงินดาวไปเพื่ออะไรนะคะ ในเมื่อคันนี้สามารถฟรีดาวได้มาเราอ้อมมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพานะคะ เข้ามาชมสภาพด้านในบอกเลยนะคะ ใครเห็นแล้วจะต้องว้าวใครเห็นแล้วจะต้องว้าวเริ่มต้นจากการเข้าเริ่มแรกเลยค่ะพี่ขานะคะนี่ไงนะคะ โครงประตูแท้แน่นอนเดิม 100% หัวน็อตไม่ได้มีขยับนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ แผงประตูข้างนะคะ ควบคุมดูแลเป็นแบบระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวกระจกนะคะพี่ขานะคะ Mazda แท้แน่นอน 100% ในเสาด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเลยนะคะเสาหน้าประตูนะคะ ไม่ได้มีรอยแกะรอยไขใดๆทั้งสิ้น ตัดมาอีกนิดนึงค่ะพี่ขามาดูเสากลางนะคะสติกเกอร์นะคะคำเตือนทุกสิ่งอย่างมอกมอกอยู่ครบหัวน็อตไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะคันนี้ท้าให้ลองเลยถ้าใครชอบนะ ใครเห็นคลิปแล้วคันนี้ท้าให้ลองเลยค่ะ สวยโค โคตรๆเลยนะคะ ด้านในนะคะตัวพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่นะคะ โทษทีนะคะ ไม่ได้หมุนให้มันตรงเนาะ แล้วก็นะคะ ระบบของพวงมาลัยพี่ค่ะ หุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วโหกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยกลิ่นใหม่กลิ่นเดิมเจ้าของเดิมยังอยู่อยู่เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าสะอาดโคตรๆนะคะ จอนะคะใช้งานได้ปกติเป็นแบบ touch screen ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบตัวแอร์นะคะแอร์สามารถปรับได้นะคะ เย็นทุกซอก เย็นทุกรูเย็นทุกมุมแน่นอนพี่หานะคะ แล้วก็ดูคอนโซลดีไซน์ออกมาอย่างสวยตามสไตล์ของเขาเลย ตัวเบาะนะคะ พี่เห็นเบาะไหมคะ นุ่มตึงแน่นแน่นอน 100%คันนี้บอกเลยไม่เหม็นเลย ไม่เหม็นเลยจริง ๆนะคะ สภาพด้านบนโคตรสวย สภาพด้านบนโคตรสวยพี่ดูนะคะ ด้านเบาะผู้โดยสารมันมีตรงไหนที่จะบอบที่จะช้ำโอ้โหจะหาเงินซื้อ หาเงินเป็นแสนๆไปดาวมือหนึ่งทำไมล่ะพี่นะ ในเมื่อรถใช้งานของเรานะคะ รถที่เป็นรถมือสองสภาพดียังมีแล้วราคาดีด้วย พี่ดูเกียร์อัตโนมัติ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออปชันที่รถให้มาใช้งานได้หมดนะคะ ตัวเกียร์นะคะ พี่ค่ะดีไซน์มาค่อนข้างที่จะสวยนะคะ นี่ ปรับเสียงได้หมดนะคะ เครื่องทรงเครื่องเสียงนะคะนี่พี่ดูนะคะ โอ้โห ตอบโจทย์นะคะ เราไม่ต้องไปยุ่งยากกับการดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาอะไรอย่างนี้แล้วนี่ค่ะ ได้มาครบแล้วคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ด้านคนขับปรับระบบแบบไฟฟ้าให้แล้วครบๆเลยโหคันนี้โคตรคุ้มคันนี้โคตรคุ้มนะลืมปิดไฟ คันนี้โคตรคุ้มเลยนะคะ ถ้าใครได้ไปนะคะอิ๋วบอกเลยไม่เสียใจค่ะ เซ็นเซอร์มีมาให้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ แล้วก็ด้านหลังก็มีมาให้ทุกอย่างแล้วยางอะไหล่มีครบๆเลยเครื่องมือนะคะ แม่แรงมีมาให้ครบๆเลยพี่คะอาจจะเป็นเครื่องมือฉุกเฉินพูดผิดนะคะ เครื่องมือช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ พี่ขาเวลานะคะ เราเกิดเหตุอยู่คนเดียวเนาะพี่ขาผู้หญิงบางทีเปลี่ยนยางอะไหล่ไม่ได้นะ มันก็ไม่ใช่จะทุกคนที่จะเปลี่ยนเองได้นะคะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินให้นะคะ สามารถช่วยเหลือดูแลตัวเองได้พี่ค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงถ้าในเรื่องนี้ถ้าจองนะคะ ถ้าซื้อถ้ามัดจำถ้าจองถ้าซื้อจบในคลิปนี้เดี๋ยวแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงให้เลย 1 ปีนะคะ แถมนะคะยังมีน้ำมันให้ล้นๆเลย 2,000 โอเคไหมพี่นะคะ ทักมาหาอยู่เลย มีน้ำมันให้เลย2คัน2,000 นะคะถ้านะคะต้องการอย่างอื่นเพิ่มเติมพี่มาคุยกันหลังไมค์ถ้าตกลงกันได้นะคะ โอเค win-win ทั้งคู่จัดมาเลยค่ะเซลล์อิ๋วนะคะเซลล์อิ๋วใจดีอยู่แล้วพี่ๆคะไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชอบแล้วนะคะ จับจองกันให้ไวติดตามเข้ามานะคะ กดติดตามช่องไว้ Subscribe นะคะ หรือนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดแจ้งเตือนเข้าไว้ แล้วติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง 24 ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจโทรมาได้ทักมาได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นส่วนตัวเลยรีบนะคะ เมื่อวานนะคะ เกิดศึกแย่งชิงรถกันนะคะพี่คะเนื่องจากอะไรรถเป็นที่ต้องการมากรถสวยมากนะคะใครจองไวคนนั้นได้สามารถขึ้นจองได้ตลอดเวลาพี่คะนะคะ พี่สบายใจได้บริษัทของเราอยู่มีนบุรีเป็นบริษัทใหญ่โตนะคะ ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมหานคร หรือจะติดต่อเข้ามาดูรถก็ได้นะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้โอเคนะคะ พี่ๆถ้าชอบแล้วนะคะ อย่าลืมนะทักเข้ามานะคะ รออยู่นะคะพี่ๆค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า อย่าลืมอัปเดตรถสวยเกรด A คุณภาพดี แล้วเป็นรถที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้ สวัสดีค่ะ